สวัสดีค่ะพี่น้องพวกกระช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะหอยโมเมนต์เป้ๆแล้วนี่พี่น้องเด้อ อันนี้ไอของเป้นะคะ
แม่น
อันอยู่บ้านนั้นก่อนคะ
อยู่บ้านเปล็กมาซอยเปนาคเนาะ
มาซอยมาซอยมาซอยเกี่ยวข่าวอยู่บ้านนาขนอค่ะพี่น้อง
มาซอยเกี่ยวข้าว
อยู่ทางบ้านเพิ่นไปทางตลาดเชษฐโมกที่ตลาดจึงน้องก้อยไปช้อปปิ้งไปซื้อของอยู่ของกินนั่นแหละค่ะพี่น้อง
แม่น
เงินมื้อนี้กะเป็นอันว่าเกี่ยวเขาแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะภารกิจเหลือตั้งแต่ขนเขากับเมียนเขาเป็นบ่คะ
แม่น
เมียนเขาหนีฝน <laughs> กะซั่นพ้อกันมื้ออื่นนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่
อ่า
เอาพี่น้องก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วเนาะมาเปิดคลิปกับอายของเป้นะคะพี่น้องกำลังสิพาเป้เดินเข้าบ้านเอาข้าวไปเอาอาหารที่เฮ็ดมื้อนี้ล่ะไปให้คุณแม่นำเพราะว่ามื้อวานนี้ ลืมคุณแม่ ข้าวปุ้นอิหยังก็ ข้าวปุ้นอิหยังสิให้พี่ให้น้องกินจัดไปเลยจัดไปเลยผมเมื่อหอดปาดเอาข้าวเห็ดแจกไปอยู่หน้าบัดแม่อยู่บ้านน่ะเดี๋ยวซั่นลืม
ไปไปยัง
ที่รัก
อะไร
เราจะเข้าบ้านกันแล้ว
สบายดี พี่น้องพบ
ค่ะ
กับพ่อซ่อง ก้อยเป้เลิงแสงจ้า
ก้อยเป้เรืองแสนที่รักจะเข้าบ้านแล้วขอชื่นใจหน่อยสิคะ ขอหอมทีนึงจุ๊บด้วย
บอคอยหอมจ้าก็พอเลย
เอาจุ๊บให้พี่ให้น้องมาก่อนอากันนะจุ๊บข้างนี้ค่ะ
บอจุกแล้ว
ไม่อยู่จุ๊บข้างนี้ก่อนเร็ว
จักอีหยังเบิ่งใบกะเพรา
เอาคือ เอา เป้
<laughs> นี่แหละยายถามว่า ฮะ จะมีบ่ต้นกะเพราเมื่อปลูกบ่พุ่นน่ะขออยู่เดือนหน้าคอยบักลายผู้โทรเบิดที่ผู้
เอา เอาไปเป้แต่คือบ่บอกขอยมากกว่าจะซื้อหมูมาผัด
เอาบ่นี่ เอาเก็บเอาบ่
เอาไปกินแรกมีอย่างละผัดกะเพรา
มาสิเก็บ เอายอดลง
เอาพี่น้องเอาไปเอามาได้แนวกินแล้วก็แยกกัน
<laughs> เอายอดลงเอาไหม
เอ๊ะ คอยที่ให้เจ้าหอมเอาไปเอามาได้แนวกินใบกะเพราขังเพียงงามงามพี่น้องเดี๋ยวมาเรื่อง
เอาว่าเขาสิถามเจ้าเขาสิถามเจ้าระหว่างใบกะเพรากับข้อยผู้ใดหอมกันกันใบกะเพราติ
เป๊ะ เจ้า เจ้าก็หอมกลัว
ระหว่างไหน <laughs>
พี่น้องได้แนวกินแรงแล้วบัดนี้นะ ไปเปียดีๆแล้วเขาจะไปผัดหมูจะไปซื้อหมูมาผัด
เออเดี๋ยวให้น้องน้องเข้าไปแล้วก็ให้น้องไปซื้อให้
อืมผัดกะเพรา เพราะว่าเปเป้เป็นคนที่ชอบกินนะพี่น้อง
แม่นมาก
บัดย่ามันนั่นเพิ่นน้ำมักกินแหม
ตุ้ยตุ้ยย้อนกินตอนนี้ล่ะ
เออ อันเอาอะไรบ้างคนน่ะใบกับผัดกะเพราเอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าผัดกะเพราราดข้าวเลยเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอีหยังก็ สั่งอะไร
ผู้ใดบอกเขาว่าเขาพูดว่าอะไรไหม เขาว่าว่าผัดกะเพราเนี่ย
ไม่ ข้าวราด กะเพรา
ข้าวราดกะเพรา
<laughs> เพิ่นเว้ากลับกันพี่น้อง ข้าวราดกะเพรา
ไปพอแล้วพอแล้วบักลาเนี่ยนะ
เป้มันยุบลงได้ถ้วยเดียว
อืมหอมมาเลยพี่น้อง
ใส่เยอะๆยิ่งดีมันเป็นสมุนไพร เดี๋ยวมันกระโปงอีก
อย่าสั้นหลายมือจ้ะนั่น
เอาขอโทษหลายๆเลยพี่น้องเด้อ
ก็มันจะสั่น เบิ่งนี่ป้าบางงามอันซอนเนี่ยนี่พี่น้อง
เห็นเราออนซ่อนใบกะเพรา ใครอยู่หน้าแบนบ่กินเนาะ
มันบ่กินผู้เต็มเดิน
อืมคันแบกกินนะบ่เหลือ
พอแล้วพอแล้วมามามาไปได้สิไอ้นั่นเนาะ ไปกลับห้อง
พี่น้องงามงามเห็นเราออนซ่อน
ใส่กระตาไว้
เอาใส่ตะกร้าไว้
สิกลับบ้านเลยพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยำหกยำหก
ฮัส
หกหกหก นี่นี่นี่มันหกนี่นะ
ฮัส
มันหก
น้องนุชเห็ดไม่ได้ให้ควาย
ยำหกเพราะว่าอยู่ในถ้วย
นั่นสิ
ใช่
อ้าวเสื้อไว้ปุ้ย
เปื้อนหมดเลยสกปรกหมดแล้ว โดนยำราดเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ใส่ในถุงให้อันนี้เอาใส่ในถ้วยตั้งมา มันต้องใส่ถุงแล้วก็รัดมาดีๆ
<laughs> สรุปแล้วค่อยจบในนี้
ที่รักคุณเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร
คุณรู้สึกว่าจะนัวไปนะ
<laughs>
<laughs>
มีแต่ก็มือป่าก็กระสิปันใช้ตู้ละ
คุณมากอดฉันไม่ได้ฉันไม่หอมเธอแล้วนะตอนนี้
อืมเปื้อนหมด
ก็บอกแล้วว่ามันสกปรกมันเปื้อนนี่ก็พายมาเฉยเลยไม่รู้เรื่อง
อ้าว ทงเงินกระเป๋านะ
ต้องถือดีๆ
ต้องเตี๋ยว
เอามาใส่ในนี้
สรุปแล้วสิฮอดอยู่บ้านนี่นะบ่
อย่ามาขืนเสียงใส่เด้
ก็ใครในหลายผู้ใครก็ ตบาดได้เงินจ่ายคนเกี่ยวข้าวเบิดแล้วมีแต่กระเป๋าว่าวหั่นล่ะไป ย่า
เอานี้ยังอัดคลิปอยู่ด้วยนี่
<laughs> อันนี้ตี
โอ้ยก็ให้พี่ให้น้องมาจม
ลืมไปอ้าวเพื่อนเบิด
พี่น้องคือย่ำเลยเห็นบอเพราะว่าหยังเพราะว่าอันน้องให้มาเป็นถ้วย เพราะว่าที่ตักไว้ให้แม่ เพิ่นบ่ได้เอาใส่ถุง
ระวังพลาดเด้อ
ถ้าใส่ถุงมามันก็อันนี้
เดี๋ยวล่มนะ
ที่รักคอยแหงมาพอใบกะเพราวังหันแหงมวนเก็บใบกะเพราแล้วแล้วน้ำย่ำตีละลาดเพิ่นนี่นะพี่น้องกอไผ่
กระบอนค่อยหาหน่อไม้นี่แหละ
อืม นี่ละพระสิพาพี่พาน้องหามืออื่น
บื้อนี่พี่น้องบาเป้สิแบ่งกัน บาเป้สิไปหาเฮ็ด
เอาสิบ่ขึ้นฮอดเจ้าตีที่รัก
โอ้ยค้าหาของกินไปต้อนพี่น้องแหม หาของกินไปต้อนพี่น้องก็โอนเอากับมือเดียวหนึ่งพากันแยกก็บ่ได้จี
ไปอยู่
เจ้ากลับไปหาหน่อไม้ไล่กับน้องนุช โอเค
ครับ
ค่อยค่อยสิไปหานั่น สิไปหาเฮ็ดละโงก
ค่ะ
มันเข้ากับอ้ายกับ อ้ายกับ คนในบ้านเขาจะสิมาโคนซอยอยู่
ค่ะ
กันเข้ามา เบอร์นี่เพราะว่าต้องหาต้องหาของต่อ
เปเป้เสียงรถอะไรอะรถที่ไหนอะไรเยอะแยะยังไง
รถไถ
เขาข้ามเซเหรอ
แม่นถ้าต้องย่างทางเนื้อมันตื่น
คนสิผ่านหนีอยู่บ่
ผ่านนี่แหละ
ผ่านตรงนี้นี่นะ
บ่ผ่านน้ำเสีย
ผ่านน้ำเซแล้วไปทางไหน
ข้ามน้ำเสีย
แล้วไปไหนต่อ
อ่ะก็ขึ้นบ้านไปแล้วก็ไปค้ายเข้าโรงงานพุ่นละ ไปได้บ่ระวังพลาดเด้อ เย็บเลยนั่น เออ แค่บอกกัน
แต่ละที่
กันย่านพลาดแล้ว
แต่ละที่ผจญภัย
นี่โปรตีนจิก
ตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์มาหมู่เช้านี่ก็แบบว่า
จักบ่
อันนั้นได้พี่น้อง
เบิ่งเสียงกระลงงูกระลงควายอันนี้โปรตีนนั่นจิกจังว่า
จิกมันไม่อยู่หรอกเปเป้
ข่อยบ่เห็นว่า
มันจะไปจิกได้ไงมันเป็นขี้โคลนมันลื่น เข้าใจ
เอาพ่อแล้วเอาพ่อแล้วเมื่อบ้านเฮา
พี่น้องเอ้ยสิต่อไปนี้ก็สิข้ามแม่น้ำเซ
อืม หอมหอม หอมเม็ดตาบ
มันมันเฮ็ดติเปเป้
บ่จ๋า มัน เฮ็ดตาบมันมักอ้อแล้วอยู่นี่นะ พอยามาก็กินหุ้ยหรอก
ฝนตกไหมพี่น้อง
ผมว่ายังยังยัง อีกี้เขาก็เอาเฮ็ดตาบอยู่นี่
หาเบิงเบิง เอาละวันนี้หาเห็ดไปนำทาง
เป็นยัง
คุณนะท่านก่อไผ่
เบิ่งก็จะซองเบิ่งอยู่บน
ซองเบิงซองเบิงที่ลากซองเบิง ผู้เจ้าตาดี กอไผ่พี่น้อง ขึ้นบ้านนะคะ อาบน้ำอาบท่าให้กับเขาแรง เตรียมตัววันนี้อาจจะเป็น ผัดกะเพรา
ครับคนที่จะมารับ เรา
ค่ะ
กลับตอนเช้าวันที่หก เมืองรถกระเจ้าบืนแก่ทานไปขาย
ลอยน้ำเลยพี่น้องเอารถที่แตกลอยน้ำ รถไทย เอาเอาขามน้ำ โอ้ กะต่างคนต่างอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ
สรุปแล้วหาชี้ห้างยังก็ได้ว่าอื่นนี่เฮ็ดก็อยากได้หน่อไม้ก็อยากได้กิโลก็อยากได้
เอากิโลนี่ก็คือสั่งเพิ่นเห็นเป็นกล มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเอารถขาม โอ้ใส่แรงงานอย่างคักเลยเด้อพี่น้องเด้อ คุณทางขึ้นไป ถือว่าลำบากพอ
พระเจ้าก็ปืนของพระเจ้าตัวประเทศยังกับพา
แม่น หลายคน
ป้าไม่ครับบางอย่างบางอย่าง
จะอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่อนซ่อนใหม่เนาะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเพื่อนเอาไปเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์
การนี้เข้ามาจ้าง รถไปย่างทางเรือเดินทำแบบนี้เลย
ทางเหนือทางไหนคุณเดิน
โอ้ลมแห้งอะไรลมบ่
พี่รักเดินก่อนสิคะ
ย่างก่อนเนาะ
นี่เห็นบอกพี่น้องคนเอาน้ำ เอารถอันนี้ข้ามน้ำ ให้เทือละทอนเทือละทอน
เดี๋ยวจะว่าเขาย่างไหว
แบบ บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์นะนะคะพี่น้อง
ขึ้นมาย่างทางพี่นะ
ความอุดมสมบูรณ์
นี่ขึ้นมาทางนี้
ความอุดมสมบูรณ์เพิ่น คุณนะพี่น้องมึงในเพิ่นบืนนะคุณนะ เอาบืนบืนบืนพี่น้องบืนใหม่พี่จะทอนใหญ่ๆเออ เป็นเพื่อนเดี๋ยวจะเขาได้หลังคุณนะ เพราะว่าน้ำมัน พวกแน่คุณนะใหม่พอบอก แป๊บนึง คุณนะ ใช้แรงงานล้วนๆเลยนะคะ คุณแฟนรอด้วย คุณแฟนรอด้วยค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เดินมาทางนี้นะเป๊ะ
ฮะ
เมื่อเช้านี้เขาก็ย่างมาทางนี้ใช่
เนี่ย
เมื่อเช้านี้ก็เดินมาทางนี้ เป๊ะอย่าเปิดเพลง
พระเจ้า ปล่อยน้ำได้เมื่อน้ำคุณคุณน้ำหมานะ พอล่างเลยได้นี่มันคือ
เป๊ะไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็เอาไป
เนี่ย
เดี๋ยวก็เอาไปสัก
มาดูกระตา
นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิมาเอาอีก คันหนึ่ง ขามแม่น้ำเซ สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ
ระวังล่มนะ
แต่ว่ามันบ่เลิกเลยพี่น้อง
มันล่มได้ขึ้นเนี่ย
มันบ่เลิกอ้าว ฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเอาคุณแฟนมาสวัสดีพี่น้องน้ำแน่
บอบอเป็นปี
เพิ่นย้านเพิ่นล้ม เพิ่นถือกระตาให้ ความน่ารักของเรา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสิไปปฏิบัติการ ผัดกะเพรา
เบิ่งเธอบ่ ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดี